สวัสดีครับ บ้านสวนลุงหนวดปะอาววันนี้จะมีเวอร์ชันใหม่ เพิ่มเติมเข้ามาแต่เวอร์ชันนี้ก็ก็คงจะ เติมไปเรื่อยๆนะฮะ ปลูกอะไร ปลูกไว้ทำไม แล้ว เอามาทำอะไรใช้ประโยชน์อะไร วันนี้จะ เทส ผักที่เราเก็บมาเมื่อกี้ไง สดๆใหม่ๆเพราะเราปลูกเองจะกินเมื่อไหร่ก็ได้มีผักอะไรบ้าง จิงจูฉ่าย จิงจูฉ่ายนี่เขามีคุณค่า คุณประโยชน์ที่ กำลังโด่งดังเนาะ ตัวที่สอง ผักโขมผักโขมใหญ่ ผักโขมใหญ่นี่เราตัดตอนมันเลยว่า เด็ดยอดมา ต้นเล็กแล้วก็ เด็ดออกมาได้ เนาะ มีอะไรมีอะไรอีกเนี่ย อันนี้คือ ผักกาดนกเขา ภาษาอีสานเรียกลิ้นปี่ ทั้งทั้งสามตัวเนี่ย ถ้าหากว่าไป search ดูใน Google นะผมผมผมบอกชื่อไปแล้วไป search ดูใน Google เองเรื่อง ความมีประโยชน์ของของแต่ละชนิด เราได้มาสามอย่างเอาจากไหนในสวนเรา ไม่ต้องตั้งตั้งใจปลูกมากอย่างผักโขมเนี่ย พอเขาไอ้ต้นต้นแม่เขาโตปั๊บ มันก็จะทิ้งเมล็ด มันก็กลายเป็น ถ้าหากว่าเราบอกว่ามันเป็นวัชพืชก็คือวัชพืช ถ้าบอกว่าเป็นผัก มันคือผัก ถามเป็นยามันคือเป็นยา เอาสาม วันนี้มีสามอย่างที่กิน ที่เก็บมาด้วยนะตำลึง <laughs> มีอะไรเก็บมา เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนนอตำลึง มันมีน้อยเอาเอาเอางั้นมันอยู่ในนี้ มีผักอะไรเราก็ใช้ เก็บมา วันนี้จะทำเมนูให้ดูว่า เอ๊ะ เด็ดหญ้าเด็ดผักมาแล้วแล้วจะทำกินยังไง ผักเป็นยา ทีนี้มันก็มีตัวหนึ่งว่า ต้องเสริมไอ้ไอ้นี่ เราคงไม่ต้องเลี้ยงหมูเพื่อกินหมูเนาะซื้อเอาได้ ตัวไหนซื้อได้เราก็ซื้อเนาะ เอามาเลยตอนนี้วิธีง่ายๆเลย เรามีผักแล้ว มีผักเป็นยา จะทำกินไงให้ง่าย ตอนนี้ลุงหนูก็ จะ นำเสนอเมนูง่ายๆเลย ใครๆก็ทำได้ ไอไอไอหมูนี่ซื้อเอาเนาะ ซื้อมา ทีนี้ เริ่มต้นมันต้องมีสามเกลือสามเกลือคืออะไรคือพริกไทยดำ พริกไทยพริกไทยดำเนี่ย เผ็ดน้อยหอมมาก ถ้าพริกไทยขาวคือพริกไทยขัดสีคือเม็ดแก่ไอ้นี่ไอ้นี่จะเป็นพริกไทยดำต้องทำความเข้าใจนิดนึงว่า คือพริกไทยที่ แก่เริ่มแก่แล้วก็เอาไปตากแดดเลยเอาทั้งเปลือก พอพอพริกไทยเนี่ยทั้งเปลือกเนี่ยเขาไม่ได้ไปขัด ไม่ต้องรอแก่จนเต็มที่แล้วเอาเอาไปขัดมัน คือขัดเอาเปลือกออกก็เป็นพริกไทยขาว มันจะเผ็ดมาก หอมน้อยแต่พริกไทยดำเนี่ย หอมมากเผ็ดน้อย เพราะฉะนั้น เวลาทำอาหารหนูจะใช้ ไอ้นี่พริกไทยดำเม็ด ดำไอ้นี่เป็น พริกไทยดำป่น พริกไทยดำป่นไอ้นี่ไม่ป่นไม่ป่น ไอ้ป่นเนี่ยไว้เติมตอน ตอนเราใส่ถ้วยแล้ว ถามว่าใช้กี่กรัมกี่ ลุงหนวดไม่สนใจเอาตามความชอบเนี่ย พริกไทย เกลือที่สองก็คือกระเทียม สามเกลือนี่มีพริกไทย กระเทียม เดี๋ยวเดี๋ยวเอากระเทียมออกก่อน เพราะเวลาเราเริ่มจะบุกพริกไทยก่อน นี่ครกหิน ทุกบ้านควรมี ตำน้ำพริกตำอะไรได้ทุกอย่างหมด ไอ้เป็นไซส์ใหญ่นะ แต่ว่าเดี๋ยวลุงลุงหนวดโชว์หน่อยอันนี้ลุงหนวดได้รับมรดกมาจากแม่ ครก ไอ้นี่ตำน้ำพริกกะปิ คิดว่าอายุของเขาเนี่ยเท่ากับอายุลุงหนวด เพราะลุงหนวดเกิดมาลุงก็เห็น เห็นเห็นแม่ใช้ครกหิน งามมาก สมัยก่อนเนาะ ครกก็จะจำนำได้ ตัวนี้นี่โอ้คุณค่าคุณค่ามากกว่ามูลค่า อ้าว จบเรื่องครกก่อน แล้วบุกพริกไทยดำเสร็จ กระเทียมใส่เข้าไปคือเกลือที่สองสามเกลือเป็นเกลือที่สองเข้าไปแล้ว เกลือที่สาม อันนี้ ปลูกมันเพิ่งโตธรรมดาจะใช้รากผักชีเอาแต่รากทีนี้รากไม่พอใส่มันทั้งยุ่มเลยนี่ไปถอนมาจากแปลงครับ คือเหมือนกับผักพวกนี้เลย ปลูกอะไรเราก็ได้กิน นี่คือคือวิธีคิดของลุงหนวดว่าปลูกอะไรก็ก็กินไอ้นั่นน่ะใช่ไหม แล้วต้องการรากผักชีเฮ้ยมันยังไม่ทันโตเท่าไหร่เอากิ่งผักชีก็ ถอนมาทั้งต้นเลย เนาะใส่เข้าไปเกลือที่สาม สามเกลือนี่ คือ ของของคนไทยเป็นมรดกวัฒนธรรมที่ ที่ปู่ย่าตายายสอนมาว่า ถ้าจะ ต้มยำทำแกงอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีสามเกลอเป็นตัวนำ มันจะทั้งหอม หอมพริกไทยเนี่ยตอนนี้กลิ่นมันขึ้นมากลิ่นกลิ่นเข้าไปในภาพไม่ได้เนาะ ตอนนี้เราได้ภาพ เนี่ยกลิ่นมันหอมมากเลยอ่าลุงหนวดตามอย่างนี้ปั๊บ แล้วทำยังไงต่อ ก็เอาล้างมือล้างมือให้ดู จริงๆก่อนทำอาหารไม่ต้องทำความสะอาดมืออยู่แล้วเนาะ ลุงหนวดเอาง่ายๆเลย ฟักส่วนหนึ่ง ต้มน้ำไว้แล้ว เตรียมไว้แล้ว นะ แล้วต้มน้ำทำซุปเนี่ย ตอนนี้เราจะทำซุปผักมาแล้วอยากได้ความหอมเอาใบเตยใส่เข้าไป พอเราจะปรุงอาหารก็เอาใบเตยทิ้งเอาออกเพราะความหอมมันลงไปแล้ว เราได้แล้ว นี่คือน้ำซุป เราอยากอยากจะได้ความอร่อย ก็ เติมเข้าไปหน่อย ผงปรุงรส นี่คือน้ำซุปแหละเพราะเรา ถ้าหากว่ามีเวลาเนาะเราก็เอา กระดูกหมู มาต้มต้มไว้แล้วก็ ช้อนฟองออกเราจะได้ซุปน้ำใสแล้วก็ แพ็คถุงไว้ เราสามารถจะใช้ได้ตลอด อ้าวอันนี้คือซุปที่เตรียม อันนี้คืออะไร เราจะมีกระเทียมเจียวโรยหน้าตอนหลังตอนจบตอนจบ เราก็ต้องเตรียมไว้ก่อนเจียวเอง ง่ายๆ บุบๆกระเทียมแล้วก็ เอามาทอดกับน้ำมัน ไฟอ่อนๆ ต้อง control เขาให้ดี การเจียวกระเทียมอ่าตอนนี้ นวดฟักไป ครึ่งหนึ่ง ส่วนที่เหลือตัวนี้ ก็ ตำตำให้ละเอียดสักหน่อยก่อน นี่หมูที่เราเตรียมไว้เนี่ยนี่คือ ที่จริงมันมีอีกอย่างนะหมูเด้งที่ ที่เขา ทำคือ บดปั่น เอามาใช้ก็เป็นหมูเด้งเลยอันนี้อันนี้เป็นหมูบด เรามาปรุงรส รากผักชีพริกไทยกระเทียมหมู เนื้อหมูที่เราจะเอาไปใช้เนี่ย เราก็มา ใส่ในส่วนนี้แบ่งครึ่งกันครึ่งนึงอยู่ในหม้ออีกครึ่งนึงเนี่ยเข้าเนื้อหมู รากผักชีพริกไทยกระเทียมแล้วได้แล้ว เราตำนี่ให้มันมีรสหน่อยก็ใส่ ซีอิ๊วขาว แค่นี้ก็พอ มาถามว่า ตวงยังไงอะไรยังไงมันอยู่ที่มือคนทำงานเนาะ คนเคยทำกับข้าวมันก็ จะเหยาะ จะใส่ ในขนาดพอดีเองได้ อ้าวทีนี้เราเราก็ได้ ส่วนของ โปรตีน โปรตีนสัตว์ละ เอาละเดี๋ยว น้ำพอดี ต้มน้ำไว้เนี่ยเราเราอย่าให้มันเดือดพล่านเวลาเราจะ ใส่เนื้อหมูเข้าไป เราแก๊สก็ดีอย่างเงี้ย คือ control ไฟได้ นะ ต้องการ อ่อนต้องการแก่ ก็ control นี่เราเริ่มต้นแบบนี้ นะ ไม่ให้มันแตก ก็ ปั้นเป็นก้อนซะหน่อย มันจะได้เป็นชิ้นตอนเป็นอันเนาะเพราะไอ้ไอ้นี่หมูมันสับมา ที่ทำแบบสาธิตเนาะ ยังไม่ทำหมดเพราะว่า นี่เป็นเป็นอีกแนวทางหนึ่งว่า จะกินแค่ไหนความสดความร้อน เราก็ทำแค่นั้นก่อนจะทำสามถ้วยเอ้จะทำหนึ่งถ้วย แล้วก็ หาจัดการเอาเอง หมูใกล้จะสุกใส่ผักเข้าไปสิครับ ไม่ต้องหั่นก็ได้ วิธีวิธีของหนูเนาะสไตล์ จะย่อยเขาก็ย่อยลงไป นะ นี่ตัวที่หนึ่งคือจิงจูฉ่าย ตัวที่สองผักกาดนกเขา ทำทำทีละถ้วย จะได้กินของร้อน กินของเฟรชสด ผักที่สองไปแล้ว นี่ผักที่สาม อันนี้ได้แล้วถ้วยหนึ่ง เร่งไฟนิดนึงก่อน อ่าเราจะยกลง เราเราแบ่งเก็บไว้ เราจะได้ความเฟรชความสดของเขาตลอด น้ำซุปเรามีแล้ว ใช่ไหม เอา ได้รสชาติดีนิดนึงครับ เติมด้วย ซีอิ๊วขาวเข้าไปอีกหน่อย ชิมครับเป็นปกติ เค็มพอไหมหวานพอไหม ตามรสชาติของ อาหารชิ้นนั้น สุกมากไปดี เพราะว่า คลอโรฟิล เอาแค่น็อก เอาโอเค แค่นี้เสร็จแล้ว ทีนี้เราจะเสิร์ฟ จะเสิร์ฟกินเองเสิร์ฟจะเสิร์ฟตัวเองหรือว่าเสิร์ฟให้ใครก็ได้ เนาะ เห็นไหมความสวยงามของ สิ่งง่ายๆเก็บผักจากสวนถ้าคุณปลูกแล้วคุณก็เอามากิน กินยังไง ทำอะไรให้มันง่ายแล้วก็ ชีวิตเราจะมีความสุขกับความง่าย ความดีงาม ที่เราคิดเองทำเอง ใส่ผักแค่พอดีแล้วก็เหลือเอาไว้ที่เราจะทำใหม่ ที่เราจะกิน ชามต่อไปก็ ค่อยใส่ เปิดแก๊สแล้วก็ใส่ผักเข้าไป เนาะความ ความเฟรชความสดก็จะมี ยกมา วาง กระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้ ท้ายก็ พริกไทยดำป่นอันนั้นเราใส่ใส่กระปุกไว้ถ้าจะใช้เยอะแล้วก็ใช้ใช้ใช้ช้อนตักอันนี้ ก็ใส่กระปุกที่แบบโรยได้ด้วยอันนี้ทำเองนะครับพริกไทยป่นป่นเองมันจะหอม โอ้ เห็นไหม ทำกินเอง ทำรับแขกวันนี้มีแขกมีแขกมาแต่ ก็ยังไม่ถึง <laughs> สิ่งที่เหลือไอ้นี่ไม่ใช่ของเหลือของทิ้งเลย เราเริ่มต้นสตาร์ท แล้ว เดี๋ยว ชามที่สอง แล้วก็เอาไปตั้งไปตั้งไฟ เสร็จแล้วก็ใส่ผักไปใหม่ มันจะได้ความเฟรชความสด นี่นี่คือวิธี วิธี ที่ ทำอะไรให้มันง่ายไงสไตล์ลุงหนวดลุงหนวดจะบอกอยู่เสมอ เนาะ ขออนุญาต ชิมโชว์ แต่เสียดายเนาะ คนคนดูไม่ จะไม่ได้รสด้วยคือ เสียดายเราได้แต่ภาพไม่ได้รสได้กลิ่น เพียงแค่นี้เอง ผมบอกว่ามันอร่อยมาก ร้อนๆ ข้าวสวยร้อนถ้วยหนึ่ง ดีกว่าคุณกินต้มเลือดหมู ตามร้านอีกทำกินเองได้ แค่เพียงมีหมู เรามีผักผักอยู่ในสวนเอาหมูมาไว้ในตู้เย็น เราจะมี แบบนี้ได้ทุกวันเลยทุกเช้า ทานง่าย ร้อนๆสดคล่องคอ ผักเป็นยาเพราะว่า มันเป็นยาหมดเลย เอ้าจิงจูฉ่ายยาไหม ไอ้ ผักลิ้นปี่หรือผักกาดนกเขาเป็นยาไหม ลองคีย์คำค้นเข้าไป อันนี้ ผักโขม เป็นยาไหม กินอาหารเป็นยาด้วย วิถีชีวิตปกติ สุขภาพชีวิตเราก็จะดีขึ้น ก็วันนี้นำเสนอเมนูที่หนึ่งเพราะว่า ปลูกอะไรแล้ว เอาไปทำกินยังไงนี่คือการ เริ่มต้นโปรเจกต์แรกของเชฟลุงหนวด ทำอะไรให้มันง่ายเข้า เนาะ ทำกินทำอยู่ ปลูกปลูกอะไรแล้ว ไปขายใครไม่ขายไงเริ่มต้นที่การกินก่อน พระเจ้าอยู่หัวรอเก้า พ่อเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช มันอยู่ในใจของลุงหนวดแล้วก็ เอามาทำแบบนี้ เมื่อมีครูสอนแล้วเราเป็นนักเรียน เป็นอยู่คือ อี เอฟ อาร์ เป็นอยู่คือ แล้วเป็นละ โอเคเนาะ อ่าวันนี้ เป็นเป็นคลิปแรก เชฟลุงหนวด ง่ายง่าย ง่ายกินได้อยู่ได้สบายใจ สวัสดีครับ